Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion, anger and emotion.
วันนี้อยู่ที่โครงการ Modern Face นะ ครับ เป็นไงสวยไหม วันนี้ผมจะคุยเรื่องฝ้านะครับ สามแบบ คือพอทำแล้วได้เลือกวัสดุ มันก็เห็นข้อแตกต่างแล้วก็อยากมาเล่าให้ฟัง อันนี้คือยิปซั่ม ยิปซั่มเนี่ยเป็นยิปซั่มธรรมดาเนาะ เคยเอามาให้ดูหลายครั้งแล้วเนาะ มันจะเป็นกระดาษทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ฝ้าฉาบเรียบภายใน สบาย ไม่โดนความชื้น ไม่ใช่ฝ้าในห้องน้ำ เราก็จะใช้อันนี้กัน ส่วนมากก็ใช้เก้ามิลนะครับ ต่อมาเป็นฝ้าทนชื้น ไม่ใช่กันชื้น ทนชื้นนะครับ ฝ้าทนชื้นอย่างตัวนี้ของตาช้างเหมือนกัน จะเห็นว่าจากด้านหน้าเนี่ย ที่ฝ้าทั่วไปมันเป็น อันนี้มันเลอะดินนะ มันจะเป็นสีออกเทาๆเนาะ ถ้าทนชื้นเนี่ย ด้านหนึ่งมันจะเป็นสีเขียวคือด้านนี้แหละ ไอ้ด้านที่หันลงข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวแทนเห็นไหม ด้านหลังเหมือนกัน เป็นกระดาษเหมือนกัน ผมเข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวกับสเปค ความหนาแน่น หรือสเปคไอ้ตัวผ้าตัวสีเขียว กระดาษตัวสีเขียวเนี่ยนะครับ เกี่ยวทนชื้น แต่ในหลายๆครั้ง เราเนี่ยมักจะใช้ฝ้าในตำแหน่งเหมือนชายคานึกออกไหมชายคาคือเดี๋ยวผมชี้ให้ดู สวยไหม Modern Face สวยเนาะ เนี่ยชายคาอย่างเงี้ย หน้าบ้านอย่างเงี้ย ทั้งหมด เห็นปะอันเนี้ยจะพูดยังไงดีวะ ผมคิดว่ามันเอาไม่อยู่แล้วกัน ถ้ามันถ้ามันปะทะความชื้นจากเรื่องละอองฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมถึงบอกว่าให้กลับไปดูงานตัวเองบ่อยๆ เพราะฉะนั้นสอบถามจากเซลล์ของ เอส ซี จี แล้ว เขาแนะนำเป็นตัว Weather Block Weather นี่ที่แปลว่าสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ Block บี แอล โอ ซี มันเป็น trademark ของเขานะครับ Weather Block ต่างจาก Weather Block คือตัวนี้ ต่างจากตัวเมื่อกี้ยังไง ตัวเมื่อกี้ข้างหลังมันจะเป็นกระดาษธรรมดา แต่ Weather Block นี้ข้างหน้านะ ข้างหลังมันจะเป็นเงาเงาเห็นไหม มันจะเป็นเงาเงา นะครับ เหมือนกึ่งๆเป็นพลาสติกหรือฟอยล์อะไรเงี้ย แค่นี้เอง อีกชั้นหนึ่ง แต่เข้าใจว่าด้านในน่าจะ น่าจะมีอะไรแตกต่างกันอยู่ เนาะ ทำไมผมไม่ใช้สมาร์ทบอร์ด อย่างข้างบ้านผมใช้ตัวสมาร์ทบอร์ดที่มัน มันมีรูระบายอากาศนะ เพราะว่าลมพัดมันจะได้เอาความร้อนใต้หลังคาเนี่ยออกได้ อย่างน้อยของผมใช้ก็คือด้านที่ลมเข้าสามด้านนะครับ เข้าแล้วจะได้ออกได้ แต่ทำไม ผมถึงไม่ใช้สมาร์ทบอร์ดทั้งหมด ด้านหน้า เหตุผลเพราะว่า สมาร์ทบอร์ดเนี่ย เก็บรอยต่อยังไงนะ ก็ไม่เนียบเท่ากับ ตัววัสดุที่เป็นยิปซัมเอง นะครับ ตัวยิปซัมเองเนี่ยมัน มันมีขอบลาด แล้วมันก็สามารถที่จะเก็บ ตัวรอยรอยตรงรอยต่อต่างๆเนี่ยได้เนียนกว่าสมาร์ทบอร์ด ใช้ยิปซัมกับยิปซัมอย่างที่เคยบอก วัสดุเป็นวัสดุเดียวกันมันไม่ค่อย crack ไม่ค่อยเกิดรอยร้าว แต่เมื่อไหร่เป็นสมาร์ทบอร์ดแล้วยิปซัมโป๊เนี่ย ร้อยทั้งร้อยเรียบร้อยนะครับ หรือใครจะบอกว่าใช้อีพ็อกซี่มันก็ได้อะแต่มันเป็นงานฝ้าเพดาน ยังไงก็ไม่เนียนเท่า ยังไงก็เห็นนะครับ ก็เลยมาเลือกที่ตัวนี้ ซึ่ง ผมไม่ได้โฆษณานะ และสิ่งที่ผมกำลังพูดนี่ผมกำลังบ่นให้ฟัง ทั้งตลาดเนี่ย คือ dealer เนี่ย ยิ่งงานนี้อยู่เขาใหญ่ เราก็ใช้ dealer เจ้าใหญ่แล้วนะ ผมสั่งไปเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง ผมไม่รู้นะ เกิดจากข้อผิดพลาดกลางทางหรืออะไรหรือเปล่า แต่เขาบอกว่า dealer ผมบอกว่าโรงงานยังไม่ผลิต ถ้าจะเอาตอนนี้มีแต่ขอบเรียบ ทำขอบเรียบออกมาทำไมก่อน เดี๋ยวนี้แม่งใช้ขอบลาดกันหมดแล้ว นึกออกมา ถามไปที่ยิปล็อก อยากได้วัสดุเดียวกับตัวเนี้ย ถามไปยิปล็อก โทรเข้า call center ไอ้เหี้ยโทรไปสิบหกนาทีแม่งยังไม่เจอคนรับเลยวันธรรมดาด้วยนะ ใครที่ทำอะไรแล้วมีแนะนำว่า เป็นยิปซัมนะ เพราะมันเก็บงานง่ายกว่า ของยี่ห้ออะไรก็ได้ ลองแนะนำกันหน่อยดิ เพราะอย่างที่บอก Weather Block ของ เอส ซี จี ดูเหมือนจะจบทุกอย่าง แต่ไม่จบที่ แม่งไม่ผลิตสักทีหายากมากๆนะครับ ถ้า เอส ซี จี ฟังอยู่ก็ feedback ผมผมมา feedback อยู่ คราวนี้เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะลองแช่น้ำหรือว่า อ่า ให้มันโดนน้ำให้ดูว่า มันทนขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันทนจริงหรือเปล่า มันทนเฉพาะแค่ด้านนี้ เอาน้ำสเปรย์สเปรย์แล้วไม่เป็นไร แต่ฝ้าธรรมดาสเปรย์สเปรย์แล้วขึ้นเป็นคราบ หรือมันทนขนาดจุ่มน้ำได้ ซึ่งไม่น่าใช่ ซึ่งไม่น่าใช่ เพราะว่าตัวนี้มันยิปซัมเหมือนกัน แต่มันอาจจะผสมสารอะไรมา ซึ่งอาจจะทนได้มากกว่านิดนิดหน่อย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแค่ด้านนี้กับด้านนี้แหละ ที่เป็นฟอยล์แต่อันนี้มันก็อยู่ข้างบนเนาะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวลองให้ดู Modern Face เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจะ พาทัวร์นะฮะ นี่ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกเลย สวยไหม สวยเนาะ มีความสุขกับงานก่อสร้างครับ เราพบกัน